เอาใหม่เอาใหม่จุ๊บเฮ้ย ไปละสมองอะไปละ <laughs> สัก30ก้อนนะครับผมว่าน่าจะพอละแล้วก็น้ำไหลเลยแล้วกันแบบนี้ก็คือเห็นขุดอยู่ก็ไหลเลยไม่ให้ขุดว่างั้นเถอะก็คือขัดขวางตลอด อุ้ยอุ้ยอุ้ยดาบดี Burning Spirit 2นะครับอะไรเนี่ย จั่ว เว้ยไอ้เหี้ยไม่ตัวเอง โอ๊ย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 ไม่ เอาเลยครับผมสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้เราอยู่ในหน้าของเกม Minecraft เช่นเดิมที่บอกว่าคุ้นเคยจะจัดนะครับแต่ว่าเป็นใน mod ใหม่เนาะไม่ใช่ mod minecraft medival นะครับก็คือเปลี่ยน mod เลยว่างั้นเถอะหลังจากที่เล่นไป มันมีเรื่องราวอยู่ครับก็คือใน mod minecraft medival เนี่ยนะครับคือมันเกิดการบั๊กเกิดขึ้นครับบั๊กชนิดที่ว่าผมเล่นไปใช่ไหมแล้วผมเจอมังกรมันจะเกิดการ crash เกิดขึ้นอันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าไม่แน่ใจว่าเกิดขึ้นจากอะไรแล้วผมพยายามเข้าหลายรอบแล้วแล้วมันก็ยัง crash อยู่แบบนั้นนะครับก็คือเข้ารอบปุ๊บก็ crash อยู่แบบนั้นเลยผมลองซ่อมไฟล์อะไรแล้วก็ไม่ได้ ทำให้ผมก็เลยมาเปลี่ยน mod เล่นเป็น Minecraft Fantasy mod นี้นะครับผมว่าน่าจะสนุกนะแบบเป็นการผจญภัยในโลกแฟนตาซีอะไรแบบเนี้ยโอเคครับผมแล้วก็มากดเริ่มเล่นกันเลยกันโอเคครับผมชื่อโลกแน่นอนครับผมจะตั้งเป็น KAITOM แน่นอนอยู่แล้วนี่แล้ว KAITOM หมดกับเป็นสวอยเดี๋ยวจะเอาเป็นแบบเล่นแบบ peaceful ไหม <laughs> เอา normal ก็พอเนาะเพราะว่าผมก็ยังเล่นไม่เป็นนะครับส่วนนี้อันนี้ปิดไปเลยนะครับผมแล้วก็ เดี๋ยวนะเอากล่องโบนัสมาด้วยนะครับผม โอเคผมว่าน่าจะพอมาแล้วแล้วก็กดจ้างโลกไปเลยครับ โอเคครับมาถึงในหน้าส่วนของการเลือกเผ่านะครับผมก็จะคล้ายๆกับ minecraft medival ในรอบก่อนนะครับก็แน่นอนนะครับเราก็ต้องเล่นเหมือนเดิมก็คือเราจะ random เลยนะครับผม ผมว่าภาวนาให้ได้ในส่วนของเผ่าที่มันดีๆแล้วกันเนาะแบบมีพลังแบบให้เราสามารถเอาชีวิตรอดได้ง่ายขึ้นอะไรแบบนั้นนะไม่เอาแบบเป็นปลาอะไรเงี้ยไม่เอาไม่มีเนาะโอเคไม่มีโอเคครับ อ๋ออันนี้ให้เลือก skill นะครับ skill อ้าวต้องเลือก skill ด้วยเหรอ จากที่ผมดูมาคือมันจะมี3 skill ที่น่าสนใจสำหรับการต่อสู้นะครับก็คืออันนี้ Arcana นะครับเราจะได้ EP เติบโตขึ้น 20% ก็คือเราจะ up level ได้ค่อนข้างที่จะไวขึ้นนะครับแล้วก็จะได้ up พวกเลือดอะไรพวกนี้ได้เร็วขึ้นแล้วก็อันนี้นะครับอันนี้อ่านว่าอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ไอ้เหี้ยกูไม่รู้ไอ้สัส ก็คืออ่านไม่ออกเลยว่าเถอะโง่อังกฤษจัด ถ้าใช้อ่านก็คือ athletic นะครับ athletics นะครับก็คือจะ มีการเพิ่ม knockback มา 10% ในการต่อสู้นะครับแล้วก็อันนี้ครับ medicine นะครับผม healing เลือด 20% ผมว่าจะทำให้ได้ง่ายเลยก็ EXP นะผมว่านะผมเลือกเป็น healing แล้วกัน ว้าวโอเคครับผมตอนนี้เราเกิดมาที่หมู่บ้านทะเลทรายแห่งหนึ่งนะครับว้าวว้าวว้าวอยากรู้จังเราเป็นตัวอะไรเอาเราเป็นคนนี่ เอา อ๋อ เราสุ่มได้คนเว้ยทุกคนถือว่า ปกติใช่ไหม โอเคครับผมเริ่มมาก็ไม่รีรอรีช้านะครับ ทำการเก็บฟางข้าวก่อนเลยแล้วกัน เพื่อเป็นอาหารที่เราจะใช้ในอนาคตนะครับเฮ้ยคือไม่ต้องมองผมครับผมอันนี้คือมันทำอะไรมองหน้าเหรอ เฮ้ยมองทำไม chapter 1นะครับ beginning เริ่มแล้วครับอ้าวก็คือเราทำ quest เสร็จโดยที่ไม่รู้ตัวเลยว่างั้นเถอะ อ้าวอะไร ไม่เป็นไรครับเราก็เก็บฟางไปเรื่อยๆของเราชิวๆนะครับเพราะมันจะเป็นอาหารที่แสนสำคัญสำหรับเรามากๆ โอเคครับผมแล้วก็เรามีหนังสืออะไรให้เปิดดูเยอะแยะเลยใน Starting Guide นะครับสวัสดีคุณนักเดินทางเดียวแล้วเข้าสู่ Realm of Fantasy Minecraft พวกเราเนี่ยหวังว่าคุณจะได้รับการเล่นที่แสนสนุกนะครับ กด R perform combat roll นะครับก็คือกด R อาจจะกลิ้งตัวใช่ไหมกด Z เพื่อซูม with spy card ก็คือต้องมี spy card ในตัวก่อนแล้วก็กด K นะครับเปิดปิด shader โห ภาพ ต่างกันลิบลับจริงๆอันนี้กด Z ไม่ได้นะครับเพราะว่า เรายังไม่มี spy card แล้วก็กด R อุ้ยอยากเห็นจังเลยตอนเราเดินแล้วกด R ไปไง อุ้ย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  ไม่ชุบเฮ้ย ไปละสมองอะไปละ <laughs> มีอะไรให้เราด้วยมีเลยขอเตียงก่อนอย่างแรกเตียงสีเขียวด้วยนะครับโห อุ้ย ว้าวอันนี้ golem kit นะครับจะเป็น item ที่ดีมากๆเลยนะครับผมทำให้เราสามารถเสก golem มาป้องกันตัวเราได้ โอ้โหตอนนั้นอะไรวะน่ะมีวิหารอะไรเต็มไปหมดเลยครับแถวนี้ปลด map ขึ้นมาดูดีกว่าตรงนี้จะมีวิหารอยู่ตรงนี้มีพีระมิดตรงนี้เป็นพีระมิดยักษ์แล้วก็ต้องอุ้ยอะไรเยอะแยะเลยเนี่ยจะพายละ ครับส่วนไอ้ไก่นี้หมดยังอะดูหมดยังเนี่ยโอเคเราจะเอาเก็บไว้ในบ้านหลังนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ ไว้ที่มันจะเป็นเราจะเอามาใช้มันอันนี้ก็จะเป็นพวกบล็อกกับ item อันนี้มัน biome โว้ ก็คือ biome เยอะจัดเลยว่างั้นเถอะ โอเคหนังสือเล่มนี้ก็ไม่น่ามีอะไรส่วนนี้เป็นสมุด quest ซึ่งเราสามารถเปิดจากตรงนี้ได้ก็ เก็บไปครับเปลืองพื้นที่จัด ส่วนนี้อะไรเนี่ยสมุดอะไรเนี่ย แล้วอันนี้ เหมือนจะเป็น เก็บไว้ตรงนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับเอาไว้วันที่เราจะใช้เราก็จะมาตรงนี้เดี๋ยวผม mark ไว้ก่อนละกันบ้านหลังนี้ นะครับโอเค จึ๊บ แค่นี้ก็ถือว่านี่ไงเดี๋ยวเรามาเอามันอีกทีดึงนะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าเรา หาของอะไรกองไปก่อนนะครับแล้วก็จะพูดวนๆทำไม เฮ้ย ไอ้เป็น infest มันคืออะไรวะ นี่เป็นนักเคมี chemistry set นะครับผมการทำทดลองทางวิทยาศาสตร์ หมู่บ้านหลังนี้แม่งล้ำจริงๆนะครับผมทุกคนอุ้ยตรงนี้มีกล่องอีกแล้ว โอ้มีแต่ผงอะไรก็ไม่รู้นะครับอาจจะเป็นนักวิทยาศาสตร์ติดเฟื่องที่ทำทิ้งเอาไว้ ตรงนี้มีแท่น warp อยู่ครับ การ warp จะใช้1เลเวลของเรานะครับ บ้านหลังนี้ไม่มีของเลย นี่ครับของโปรดของสุดจริงๆขอเลยแล้วกันเอาไปเยอะๆผมครับคุณครับ ก็คือในวันแรกนี่เราไม่ต้องห่วงอาหารการกินของเราแน่นอนครับเพราะว่ามีข้าวเยอะเลยนะครับผมทีนี้แบบอุ่นใจจัด เฮ้ยมันแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยมันน่ากลัวจังอะเหมือนแบบพวกกัมมันตรังสีอะชุดอะใช่ไหมก็คือแบบป้องกันตัวจัดอะกัมมันตรังสีก็ทำอะไรเขาไม่ได้นะครับคนพวกนี้ อุ้ยข้าวอุ้ยมันคืออะไรเนี่ยอุ้ยสีเป็นเงี้ยวนี่ปลูกข้าวเลยละกันนะครับถือวิสาสะทำฟาร์มให้เลยด้วยกันนะครับ คือผมใจดีครับผมก็ว่างั้นเถอะอ้าวทำข้าวให้ด้วย ขอบคุณครับผม บ้านหลังนี้มีอะไรหรือเปล่า อุ้ยเอ้า ทำมาทำไมเนี่ย ข้าวแล้วเอาอีกทางหนึ่งอ้าวเฮ้ยโหบ้านหลังนี้ก็คือแปลกเหมือนกันเนาะพูดถึงอู้ตรงนี้ก็มีฟางข้าวอยู่นะครับผมเยอะจัดเลย โอ้ก็คือปลูกข้าวในบ้านเลยเหรอขนาดนั้นเลยเหรอมันจำเป็นต้องขนาดนี้ไหมกลัวข้าวหายหรือว่ายังไงโอ้โหก็เดี๋ยวเราไปหาบ้านที่มันมีกล่องคราฟดีกว่าจะได้คราฟอาหารการกินผมยังไม่เจอบ้านที่แบบว่ามีกล่องคราฟเลยอ่ะอุ๊ยนี่ป่ะกล่องคราฟไม่มีกล่องคราฟแล้วต้นไม้มันก็ไม่มีด้วยไงประเด็นอะ ทำไงเนี่ยทีนี้คือผมชอบหมู่บ้านมากเลยครับตรงที่เขาเอาข้าวที่เขาทำเนี่ยมาทำเป็นบล็อกแล้วก็มาวางทิ้งเอาไว้ตรงนี้นะครับคืองงจัดว่าทำทำไม หรือว่ามันเก็บไว้กินนะแบบพวกฤดูหนาวใช่ไหมน่าจะอารมณ์ประมาณนั้นนะครับผมว่า อุ้ยกินมาต้นไม้อุ้ย ในที่สุดผมก็เจอต้นไม้แล้วครับทุกคนเราจะได้ทำโต๊ะคราฟแล้วก็จะทำอาหารการกินเราจะมีอาหารกินเราจะได้วิ่งได้แบบสบายใจเฉิบนะครับตอนนี้นี่อุ้ยได้ตัดต้นไม้มีใบไม้ลงใบไม้ร่วงด้วยครับ ดีจัดดีจัดว้าวนี่ขนมปังทั้งหมด7ก้อนด้วยกันนะครับปึ๊บอันนี้อีกสี่โอ้ยอุ้ย เยอะไปหรือเปล่า แบบนี้น่าจะเยอะไปนะทีนี้เราก็มีอาหารการกินแบบเยอะจัดๆนะครับส่วนต้นไม้แล้วก็ปลูกคืนเอาไว้นี่แบบนี้นี่เดี๋ยวเราจะ ทำเรียกว่าทำ pickaxe หินขึ้นมาก่อนไอ pickaxe ไม้ใช่ pickaxe ไม้นะครับนี่เราจะไปขุดหินกันก่อนนะครับเพราะว่าไม้ที่นี่เนี่ยมีค่อนข้างที่จะจำกัดเอ๊ะนี่ไม้อะไรเนี่ยอาคาเซียนะครับแต่ว่าทำไมไม่มีต้นไม้งง สวัสดีครับสวัสดีครับนอนแล้วเหรอครับผมฝันดีนะครับผมชุบชุบของขอมาดูกล่องบนบ้านก่อนนะครับว่าโอ้โห มี emerald ด้วยครับผม2อันก็ถือว่ารวยเลยครับแบบนี้ว้าว เยอะจัดเยอะจัดเยอะตรงไหนอ้าวสรุปไปเยอะไม่เยอะเนี่ย โต๊ะค้าผมวางไว้ไหนแล้วเนี่ยอ๋อนี่ไงกินแวะกินขนมปังก่อนครับผมขนมปังปริ้งของเรา แล้วเราจะไปหาเหล็กได้จากไปหาหินจากที่ไหนแล้วครับเนี่ย โอเคเดี๋ยวผมเปิด quest ดูก่อนละกันตอนนี้ quest แรกก็คือไม่สำเร็จเดี๋ยวสรุป quest หน่อยไปด้วย quest นี้ครับ welcome อุ้ยโอ้โหมีของให้ด้วยเยอะแยะเลย โอเคครับผมแล้วก็อันนี้นี่ไงได้ spy card มาแล้วนะครับ quest ต่อไปคือไปเจอกับเจ้าตัวนี้นะครับ Goblin Trader โอเคอาจจะต้องรู้เบื่อเนาะโอเคทีนี้ก็เราก็จะซูม อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยโคตรชอบเลยอ่ะอุ้ย แล้วก็ใส่หมวกครับผมนี่หมวกนักเดินทางแบบหล่อๆเลยนะครับแล้วก็มีสมบัติด้วยไม่รู้ว่าเอาไว้ทำอะไรได้นะครับเก็บไปก่อนแล้วกันเนาะ โอเคครับ ระหว่างนี้เราจะไปหา เรียกว่าหินขุดนะครับผมว่าเราอาจจะลงไปที่นี่ก็ได้นะเพราะมีน้ำด้วยเราอาจจะปีนขึ้นมาได้นะครับผมไปลงไป ขออนุญาตหน่อยครับ โอ๊ย โอ๊ยเนี่ย stone เจอละ มีแม่มีด้วยเหรอเดี๋ยวมันในถ้ำนะ อ่าฮะเข้าสู่ยุคหินกันแล้วครับผมทุกคน Stone Age นะครับผมเดี๋ยวเราจะถือตะเกียงไว้ครับแบบนี้เราจะได้สว่างตลอดเวลานี่ไงถือเป็นความคิดที่ดีนะครับโอเคครับผมตอนนี้ก็เดี๋ยวเก็บไปสัก30 ก้อนนะครับผมว่าน่าจะพอละแล้วก็น้ำไหลเลยแล้วกันแบบนี้ก็คือเห็นขุดอยู่ก็ไหลเลยไม่ให้ขุดว่างั้นเถอะก็คือขัดขวางตลอด โอเคครับผมตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเราจะปีนขึ้นไปข้างบนกันว่ายน้ำ สมมุติว่าตัวเองเป็นปลานะครับผมทุกคนตอนนี้ โอเคผมทีนี้เราก็จะได้ทำขวานหินได้แล้วนะครับจะไปตัดไม้แล้วก็เดี๋ยวทำดาบเหล็กเอาไว้เลยแล้วกันนะครับผมนี่อ่าฮะ ดาบไม้กำกำนี่ก็ทิ้งเอาไปเลยนะครับดาบไม้กำกำ pickaxe กำกำ string กำกำทิ้งไป โอเคครับทีนี้ก็มีขวานหินแล้วก็มีอาหารการกินที่เรียกว่าเพียบพร้อมจัดโอเคครับเดี๋ยวเราไปตัดไม้ต้นนี้กันเลยดีกว่าเหมือนไม่ใช่ต้นไม้นะเหมือนจะเป็นแบบใครเอามาวางเอาไว้ไม่รู้นะครับแต่ว่ามันก็เป็นไม้ที่แสนสำคัญสำหรับเรานะครับ เฮ้ยเฮ้ยอ๋อมันฟันแบบนี้เหรอฟันรัวไปได้นะครับผมเดี๋ยวดูไอ้ผ้าสิ ชุบจ้าหุยจ้า ชุบชุบชุบจ้าให้ก็คือไปแล้วครับผมไปละไปจริงสมอง <laughs> ไปละ โอเคครับผมเดี๋ยวจะเอาอันนี้แต่งเป็นไม้เพื่อประหยัดพื้นที่ในกล่องนะครับช่องเก็บมาเลย ตอนนี้ก็เข้าสู่ช่วงกลางคืนแล้วนะครับเดี๋ยวผมถือโล่ไปก่อนดีกว่าเพื่อความปลอดภัยโอเคครับเราก็ยังสำรวจหมู่บ้านแถวนี้ยังจะไม่หมดนะครับ ฮิราเนะนะครับที่นี่มีชื่อว่าฮิราเนะหรือว่าฮิเรหรือเปล่าน่าจะเป็นชื่อฮิเรนะแต่ฮิราเนะจะเป็นแบบญี่ปุ่นหน่อย <laughs> ใช่ครับ สะพานตรงนี้สวยมากเลยนะแล้วทำอะไรต้องสองสะพานนะนี่ก็งง ทุกคนคิดเหมือนผมไหมครับว่าเราจะ ลองเข้าไปในสิ่งก่อสร้างตรงนี้ดูนะครับ เราจะเข้าไปยังไงล่ะเนี่ยนี่ เพียบ โอเคอาจจะต้องเตรียมทอชมาด้วยนะครับผม อุ้ยไว้ ช่วย ปัก torch มันไม่มี creeper ใช่ไหม คือผมต้องการ torch มากๆเลยครับตอนนี้ก็คือไม่มี torch เพื่ออะไร โอ้ my god อะไรขนาดนี้นะครับเนี่ย ว้าวดาบอะไรอันนี้คืออะไรเนี่ยอุ้ยอะไรเยอะแยะมากมายเอาดาบนี้มาเลยแล้วกันดาใช้ดาบนี้เลยแล้วก็ อุ้ย หมวกจึ๊บจึ๊บ โอเคครับผม ผมว่าเราต้องการผมว่าเราต้องทำอันนี้ก่อนว่ะ torch นะครับผมเดี๋ยวเราจะทำเตาเผาแล้วก็เผา torch ขึ้นมาเลยแล้วกันเนาะชั่วคราว อุ้ยเชี่ย ไอ้สัตว์นี่ อุ้ยดาบเปลี่ยนเป็นร่างด้วยนี่ใช่ไหมตอนแรกดาบไม่ใช่อย่างนี้นี่อ๋อเป็นอะไรก็ไม่รู้ เหมือนกัน อุ้ยมีหัวใจอันนี้เพิ่มมาตั้ง2อันเดี๋ยวนะอ๋อมี point อยู่ตั้ง5นะครับเราจะอัพ2อันนี้ก่อนแล้วก็ จะเช้าแล้วนี่จะเช้าแล้ว โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยไอ้แมลงนี่มาต่อยมาตบทำไม เคี้ยวผมแล้วก็จะเอามารวมกับ stick แบบนี้จะได้เป็น torch มานะครับก็อาจจะไม่เยอะมากนะครับผม อะไรเนี่ย spirit stick คืออะไรวะอันนี้คืออะไรอะ spirit stick อุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยจบสับสับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยดาบนี้ Burning Spirit 2นะครับอะไรเนี่ย จั่ว เว้ยไอ้เหี้ยไม่ตัวเอง โอ๊ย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 ไม่ ตายตายดาบเผาตัวเอง อุ้ยแต่มันดาบมันไหม้ไปเรื่อยเลยทุกคนดูดิ ถ้าเราไม่ถือไว้มันจะไหม้ ขอลองของใหม่หน่อยอุ้ยโอ้โหดาบแรงมากเลยแต่ว่าใช้ยากจัดไม่ใช้ยากจริง เอาไปใช้แบบยามคับขันเนาะอันนี้ผมปล่อยมันเผาไปเลยแล้วกันเนาะเอาแบบสู้บอสอะไรเงี้ยใช่ไหม มันแรงขนาดนั้นปะเนี่ย โอเคอันนี้ก็ปล่อยไปตรงนี้เลยแล้วกันนะครับไปเราลุยเข้าไปกันต่อเลยแล้วกันรู้สึกว่าเสียง skeleton แถวนี้เนี่ยจะเยอะมากๆเลยนะครับ ไม่รู้ว่าได้ยินผิดไปหรือเปล่าโอ้โหขนมปังมี name tag อันนี้คือต้องเก็บมาเลยนะครับผม ก็คือต้องขุดว่างั้นเถอะเนาะ เราไม่ได้เอาไอ้นี้มาดิ pickaxe โอเคไม่เป็นไรเอามือขุดก็ได้วะทานอะ ทุกคนครับดูดิใน map ตอนนี้ดิ skeleton เยียด เยียดเลย ว้าว อุ้ย Oceanic Gold Elden Ring อันนี้คืออะไรเนี่ยขออนุญาตอ่านก่อนนะครับ อุ้ยอะไรเนี่ยโอเคครับถือว่าไม่เข้าใจนะครับอ้าว โอเคเรามีเหล็กมาพอสมควรแล้วนะครับอาจจะทำชุดเกราะเลยไหมป้องกันตัวอะไรอย่างนี้เอาไหม น่าจะดีนะครับทำเสื้อไปก่อนเลยแล้วกันเนาะ โอเคทีนี้ก็มีเสื้อใส่นะครับไปเฮ้ยเดี๋ยวเราไปข้างบนกันต่อนะครับมีทางไปข้างบนต่อนี่ใช่ผมไปลุยผมพร้อมละพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมจะเจอในข้างหน้านี้ อ่ะ ว้าว diamond มี diamond แล้วนะครับผมว้าว โอเคครับเหมือนว่าจะต้องไปอีกด้านหนึ่งจากข้างล่างเมื่อกี้นะครับผมว่าอีกทางหนึ่งนี่จะต้องเป็นทางที่แบบทรหดแน่เลยนะครับ แค่ต้นทางกูก็รู้ละ เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนะครับผมฝากทุกคนติดตามภายในคลิปหน้านะครับเพราะว่าคลิปนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะยาวพอสมควรแล้วนะครับมาดูกันว่าภายในคลิปหน้าเนี่ยผมจะสามารถเคลียร์พีระมิดแห่งนี้ได้ไหมหรือว่าผมจะตายก่อนหรือว่าจะโดนลุมยิงสกรรมหรือว่ายังไงก็เอาไว้ติดตามกันภายในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอลาตัวไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับ